สวัสดีครับ วันนี้มีทัศนคติของชาวโดมินิกันหลังเกมไทยพบโดมินิกันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรอบแรกเกมที่ ห้า ซึ่งเป็นเกมสุดท้ายของรอบนี้ ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติโดมินิกันผลปรากฏว่าทีมชาติไทยชนะทีมชาติโดมินิกัน สรุปกลุ่ม B ทีมที่ผ่านเข้ารอบตุรกีโดมินิกันไทยแลนด์และโปแลนด์ส่วนโครเอเชียและเกาหลีใต้ตกรอบสำหรับรอบที่ สอง จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ สี่ ตุลาคมนี้ จากเพจวอลเลย์บอลโดมินิกัน Official ก็มีชาวโดมินิกันได้เข้ามาแสดงทัศนคติหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับว่าพวกเขามีทัศนคติกันอย่างไรบ้าง ทัศนคติของชาวโดมินิกันท่านแรกครับ เกินความคาดหมายสำหรับความพ่ายแพ้ของทีมชาติโดมินิกันที่เสียให้กับทีมชาติไทย ขอชื่นชมสปิริตของผู้เล่นทีมชาติไทยทุกคนที่สู้ได้อย่างยอดเยี่ยมและสมศักดิ์ศรี ขอให้ประสบความสำเร็จในรอบต่อไปทั้งสองทีมนะ ท่านต่อไปครับ ความสูงและแข็งแรงของผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันไม่สามารถเอาชนะความเร็วและคล่องตัวของผู้เล่นทีมชาติไทยได้ ยินดีกับทีมชาติไทยส่วนทีมชาติโดมินิกันก็เสียใจด้วย ไม่เป็นไรยังมีเกมในรอบต่อไปให้สู้ต่อ ท่านต่อไปครับ การแพ้ให้กับทีมชาติไทยในเกมนี้สำหรับทีมชาติโดมินิกันแล้วก็เสียหายพอสมควร ทั้งอันดับโลกและคะแนนสะสมในรอบต่อไป ฉันว่าทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะในรอบนี้แข่ง ห้า เกมชนะ สี่ เกมแพ้ หนึ่ง เกม ท่านต่อไปครับ เกมนี้ทีมชาติโดมินิกันมีข้อผิดพลาดมากมายที่ต้องแก้ไขเช่นการจบคะแนน หวังว่าโค้ชและผู้เล่นจะแก้ไขได้ก่อนรอบที่ สอง จะเริ่มนะ เป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกันและยินดีกับทีมชาติไทยด้วยสปิริตเกมยอดเยี่ยมมาก ท่านต่อไปครับ หวังว่าเกมนี้ทีมชาติโดมินิกันจะได้รับบทเรียนอันล้ำค่าจากทีมชาติไทย ความพ่ายแพ้ที่เกิดจากความประมาทหรือเล่นผิดฟอร์มกันเองก็ไม่รู้ รอบต่อไปคงต้องเล่นละเอียดและรัดกุมมากกว่านี้ยังเป็นกำลังใจให้เสมอ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายและเพิ่มเติมว่า ที่แพ้ไม่ใช่เพราะประมาทแต่เล่นผิดฟอร์มกันเองผิดฟอร์มตั้งแต่เซตแรกพอเซตที่ สอง และ สาม ดีขึ้น คิดว่าเซตที่ สี่ จะปิดเกมได้แต่กลับมาผิดฟอร์มอีกครั้งจนถึงเซตที่ ห้า สุดท้ายทีมชาติไทยก็ปิดเกมเก็บชัยชนะไปได้ ท่านต่อไปครับ ถึงแม้องค์ประกอบโดยรวมทีมชาติโดมินิกันจะดีกว่าแต่ทีมชาติไทยก็ใช้สปิริตและทีมเวิร์กสู้ ซึ่งก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถคว้าชัยชนะไปได้สำเร็จ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกันสู้ต่อในรอบต่อไป ท่านต่อไปครับ เกมนี้มีผู้เล่นบางตำแหน่งของทีมชาติโดมินิกันมีข้อผิดพลาดมากกว่าปกติ หวังว่าก่อนจะเริ่มแข่งรอบที่สองโค้ชและผู้เล่นจะแก้ไขปรับปรุงได้ทันเวลานะ ยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะในเกมนี้และเป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกัน ท่านต่อไปครับ เกมนี้ฉันคิดว่าทีมชาติโดมินิกันเล่นได้ไม่ค่อยดีที่แพ้ทีมชาติไทยก็เพราะเล่นผิดฟอร์ม ถ้าไปดูเกมกับทีมชาติโปแลนด์เกาหลีใต้และโครเอเชียก็จะรู้เลยว่ามันแตกต่างกันมาก หวังว่าเกมในรอบที่สองคงจะไม่ผิดฟอร์มอีกนะ เป็นห่วง ท่านต่อไปครับ จบรอบแรกทีมชาติโดมินิกันและทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบที่สองด้วยกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไปเจอกับทีมไหนบ้าง ก็ขอให้ได้อยู่ในกลุ่มที่เหมาะสมและมีทีมที่พอจะสู้และชนะได้นะ ขอให้โชคดีและประสบความสำเร็จทั้งสองทีม จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งได้อธิบายเพิ่มเติมว่า รอบที่สองเหลือ สิบหก ทีมแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละแปดทีมเอาสี่ทีมแรกของแต่ละกลุ่มเข้ารอบสุดท้าย ซึ่งรอบสุดท้ายจะเหลือ แปด ทีมเพื่อแข่งรอบก่อนรองชนะเลิศ รอบรองชนะเลิศ และรอบชิงชนะเลิศ โชคดีนะโดมินิกันและไทยแลนด์ ท่านต่อไปครับ ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกันรอบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ในระดับหนึ่ง สู้ต่อไปฉันเชื่อว่าเกมในรอบที่สองจะทำได้ดีกว่านี้ ยังสนับสนุนผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันทุกคนเสมอ ท่านต่อไปครับ ฉันคิดว่าผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันน่าจะปรับปรุงเรื่องการเคลื่อนที่ให้เร็วกว่านี้ ดูได้จากเกมนี้การเคลื่อนที่และขยับตัวจะช้ากว่าผู้เล่นทีมชาติไทยประมาณครึ่งก้าวหลายจังหวะที่เสียคะแนนเพราะช้ากว่าผู้เล่นทีมชาติไทย ท่านต่อไปครับ ดูจากผลงานทีมชาติไทยในรายการนี้พวกเขาได้ขยับขึ้นมาอยู่ระดับหนึ่งในสิบของโลกแล้ว มาเร็วแบบก้าวกระโดดและต่อเนื่อง โอกาสจะได้เห็นทีมชาติไทยไปโอลิมปิกก็มีสูงเหมือนกันนะ หวังว่าพวกคุณจะทำได้ไปโอลิมปิกสักครั้งหนึ่ง ท่านต่อไปครับ ความหนักหน่วงและแม่นยำของผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันเหนือกว่าแต่สปิริตและทีมเวิร์คของผู้เล่นทีมชาติไทยก็ดีกว่าเช่นกัน แนะนำให้ผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันเน้นเรื่องสปิริตและทีมเวิร์คให้มากกว่านี้ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปในรอบที่สองนะ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า ใช่สปิริตและทีมเวิร์คของผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันต้องพัฒนาเพิ่มถ้าเทียบกับผู้เล่นทีมชาติไทย ความหนักอาจจะปิดเกมได้เร็วแต่เมื่อไหร่ที่คู่แข่งจับทางถูกเกมก็จะยืดเยื้อ และทีมที่มีทีมเวิร์กเหนือกว่าก็จะได้เปรียบ ท่านต่อไปครับ เกมนี้ผู้เล่นทีมชาติไทยเล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง ส่วนผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานผิดฟอร์มมาก ยินดีกับทีมชาติไทยและเป็นกำลังใจให้ทีมชาติโดมินิกันสู้ต่อในรอบต่อไป ยังเชียร์และสนับสนุนเหมือนเดิมนะ ท่านต่อไปครับ เสียใจกับทีมชาติโดมินิกันและยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะในเกมนี้ด้วย พวกคุณเล่นได้ยอดเยี่ยมมากทั้งที่ก่อนแข่งเป็นรองทีมชาติโดมินิกัน แต่พวกคุณก็สู้ด้วยสปิริตและหัวใจที่กล้าแกร่งชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะ ท่านต่อไปครับ ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีการพัฒนาแบบก้าวกระโดดและต่อเนื่อง ทีมชุดนี้ถือเป็นชุดที่สองของพวกเขาที่ก้าวขึ้นมาอยู่ระดับโลก นับจากนี้ต่อไปพวกเขาจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับพวกเราอย่างแน่นอน ท่านต่อไปครับ ถึงแม้ทีมชาติโดมินิกันจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมชาติไทยแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันอยากให้ผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันเพิ่มเติมด้วย นั่นคือความเป็น entertainer เมื่ออยู่ทั้งในและนอกสนาม อย่างน้อยก็เป็นการสร้างสีสันให้ผู้ชมและกองเชียร์ จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อทัศนคตินี้ซึ่งเห็นด้วยและเพิ่มเติมว่า เรื่องนี้เห็นด้วยดูอย่างผู้เล่นทีมชาติไทยพวกเขาสร้างความสุขสนุกสนานให้กับผู้ชมและกองเชียร์ได้ดีมาก ไม่เครียดกับเกมการแข่งขันมากจนเกินไป ฝากให้ผู้เล่นและโค้ชทีมชาติโดมินิกันพิจารณาเรื่องนี้ด้วย ท่านต่อไปครับ ความพ่ายแพ้ของทีมชาติโดมินิกันในเกมนี้จะเป็นเพราะทีมชาติไทยเล่นได้ดีกว่า หรือเพราะสาเหตุอะไรก็ตาม แต่ต้องยอมรับสปิริตหัวใจนักสู้ของผู้เล่นทีมชาติไทยที่มีมากเกินตัว หรือจะเรียกว่าคนเล็กหัวใจโตก็ได้ ท่านต่อไปครับ ทีมชาติไทยเป็นอีกทีมหนึ่งที่ทำผลงานได้ดีในรอบนี้ พวกเขาสู้ด้วยเทคนิคและทีมเวิร์ก คิดว่าทีมชาติโดมินิกันคงต้องเพิ่มจุดนี้ด้วย จะเน้นแต่ความหนักอย่างเดียวคงไม่ได้ ถ้าคู่แข่งจับทางถูกก็อาจจะแพ้เหมือนเกมนี้ ท่านต่อไปครับ ชื่นชอบผู้เล่นทีมชาติไทย พวกเขาสนุกสนานกับการเล่นให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สร้างบรรยากาศภายในทีมได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากผลการแข่งขันที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้ทุกรายการแล้วก็มีสิ่งนี้แหละที่เป็นจุดขายของพวกเขา ทัศนคติของชาวโดมินิกันท่านสุดท้ายครับ ยินดีกับผู้เล่นทีมชาติไทยและเสียใจกับผู้เล่นทีมชาติโดมินิกันด้วยสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้ ไม่เป็นไรยังมีเกมในรอบที่สองให้สู้ต่อและคงหนักกว่ารอบแรกอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะ นี่เป็นทัศนคติบางส่วนของชาวโดมินิกันไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นทัศนคติของคนทั้งประเทศครับ